สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ นี่ครับ ตอนนี้ตีสี่นะครับจนจะตีสี่อีกสิบนาทีตีสี่ ผมอยู่ที่ อำเภอแม่สะเรียงนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็ตรงนี้เนี่ย เขาประดับประดาธงกันแต่ว่าที่เหนือกว่าตรงนั้นเนี่ยก็คือ นี่ครับงานออกหว่าหรืองาน ออกพรรษาของชาวไทยใหญ่นะครับ เป็น จัดใหญ่มากที่อำเภอแม่สะเรียงนี่ครับ ไม่ใช่ช่องงานอย่างเดียวเนี่ยตีสี่ทุกคน พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ เตรียมกับข้าวมาเพื่อที่จะ ตักบาตรนะครับตอนตีสี่เช้าพระท่านจะมาที่ในเวียงในเวียงก็คือ ตักบาตรในเมืองนะครับวันนี้วันที่เจ็ดตุลา ปีห้าเจ็ดนะครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการตั้งแต่เมื่อคืนมีการประดับประดา นี่ครับเป็นโคม นะครับ เป็นวันแห่งโคมไฟนะครับคืนแห่งโคมไฟ แล้วก็นอกจากที่หน้าร้านเนี่ย หน้าร้านหรือหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีทำเป็นซุ้มนะครับช่วยกัน แล้ว ประดับประดาโคมไฟ นะฮะแล้วก็มีตั้งโต๊ะ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวเอาอาหารนะครับมาเตรียมใส่บาตรพระนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตรงนี้นะครับนู่นนะครับด้านนู้นก็จะมีโคมไฟยาวตลอดแนว นะฮะ นี่ครับ แล้วเขาก็มีการทำซุ้มตลอดแนวนะฮะ เดี๋ยว จะพาไปชมบรรยากาศนะครับ การจัดเตรียมแล้วก็การตักบาตร ของ ชาวแม่สะเรียงนะครับ คนอำเภอแม่สะเรียงแม่สะเรียงที่อยู่ทางด้านใต้ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เป็น อำเภอใหญ่อำเภอหนึ่งนะฮะ แล้วก็อยู่บนเส้นทาง ไปสู่แม่ฮ่องสอนนะครับ วันนี้ยามเช้าครับที่ ถนนเส้นหลักกลางเมืองแม่สะเรียงนะครับ วันนี้เป็นวัน เริ่มงานออกหว่านะครับแล้วก็ เช้านี้ครับตอนนี้ตีสี่จะมีการตักบาตรนะครับ มีพระท่านก็มาเนี่ยครับ ในเวียงนะครับก็จะ ก็มีการ ตักบาตรนะฮะ เริ่มกันนะครับแล้วก็ที่หน้าบ้านก็จะประดับซุ้มกล้วย มีกล้วยมีอ้อยนะครับตรงนี้เป็นต้นกล้วย นะครับแล้วก็มีเป็นรั้วไม้ไผ่ นะครับมีโคมมี อ้อยนะครับตรงนี้เป็นต้นอ้อย แล้วก็ มีโคมไฟประดับประดาสวยงามครับ อย่างตรงนี้เนี่ยครับก็ญาติโยมก็กำลังรอ ทางพระท่าน นะครับมาบิณฑบาตตอน ตีสี่นะครับ นี่อยู่ตรงถนนแม่สะเรียงนะครับ ทางไปบขส งานออกหว่าหรือออกพรรษาของ ทางไทยใหญ่ครับ สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้อยู่ตรงแถวหน้าวัดสุพรรณรังสีครับหรือวัดจองคำ บรรยากาศยามเช้า งานออกหว่า นะครับงานออกหว่าหรือออกพรรษาไทยใหญ่ จะมีทางพระภิกษุนะครับจะออกมาบิณฑบาต ตั้งแต่ตีสี่นะครับ ตอนนี้ตีสี่กว่า ท่านก็ออกมาเดินบิณฑบาตกับทางญาติโยม ที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทางที่นี่ แล้วก็มีลูกศิษย์ คอยถือ กระจาดตะกร้านะครับ เพื่อรับ ถ่ายต่อสิ่งของจากบาตรพระครับ ครับพระจากหลายวัดก็ นี่ถนนเทศบาลตอกสองครับ ก็จะมีรถนะครับ มาคอยตามเพื่อถ่ายต่อจาก กระจาดของลูกศิษย์วัดนะครับ
รอใส่บาตรแล้วนะ